ครับสวัสดีครับผมและคลิปนี้ผมจะมารีวิวหนังเรื่องนี้เลยธี่หยด 2 ธี่หยด ใครไปดูมาแล้วก็มาระบายความคิดเห็นกันได้นะครับมาให้คะแนนกันหรือว่าคุยประเด็นหลังดูนะครับคลิปนี้มีเนื้อหา spoil เล็กๆน้อยๆนะถ้าใครหลบได้ก็ควรหลบนะครับเดี๋ยวไปดูแล้วจะรู้ก่อนจะไม่สนุกเอานะ เรียกได้ว่าเป็นภาคต่อที่กระแสค่อนข้างร้อนแรงมากๆนะครับในหนังโรงในรอบหลายๆสัปดาห์หลายเดือนที่ผ่านมานะโอ้โหผมว่านี่คนรอดูกันเยอะมากๆภาคที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะทำรายได้เกิน500ล้านนะโอ้โหกระแสนี่แบบปึ้งปังมากๆอ่ะจากเรื่องเล่าเอ่ยอะไรเอ่ยเนาะนิยายทำให้คนเนี่ยอยากจะดูเวอร์ชั่นคนแสดงจริงกันมากและมาได้ตรงจังหวะพอดีนะครับ โปรแกรมช่วงนี้นี่เป็นช่วงปิดเทอมของน้องๆหลายๆคนนะนักเรียนนักศึกษาคนเนี่ยแน่นลงแน่นอนแล้วเรื่องนี้รายได้น่าจะผมว่านี่แบบไม่น่าจะต่ำกว่าเดิมแน่นอนแม้ว่าบางภาคเนี่ยจะยังมีเรื่องราวน้ำท่วมหรืออะไรอย่างนี้อยู่เนาะ แต่ผมว่ากระหน่ำแน่ครับการกลับมาครั้งนี้นะครับก็ยังได้นักแสดงชุดเดิมนะครับมาแสดงกันแบบครบครันนะครับผู้กำกับทีมงานก็คนเดิมนะครับทีนี้ความรู้สึกหลังดูของผมเป็นยังไงมารีวิวกันแบบสไตล์บ้านๆคอเป็นหนังนะครับภาพรวมแล้วสำหรับผมเนี่ยเหมือนจากที่เราได้ดูในตัวอย่างเลยครับถ้าใครได้ดูในตัวอย่างเนี่ยก็พอจะเดาทรงภาค2นี้ได้นะครับว่าเรื่องราวแล้วก็การนำเสนอจะเป็นยังไง ผมเนี่ยไม่ได้ดูตัวอย่าง Final Trailer นะเพราะว่ากลัวจะรู้เยอะไปดูแค่แบบ teaser กับ trailer แรกผมก็คิดในใจนะภาคนี้น่าจะมาในรูปแบบฉบับหนังแอคชั่นเต็มตัวแน่เลยนะแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะเมื่อเข้าไปดูเนี่ยคุณจะได้รับอรรถรสความบันเทิงในรูปแบบแอคชั่นจริงๆนั่นแหละเต็มรูปแบบเลยนะครับข้อดีคือมันจริงคือมันเลยแหละเป็นหนังที่แบบมันเลยนะมันอาจจะไม่ได้แบบลึกลับซ่อนเร้นแล้วทึกหวาดกลัวสยองแล้วก็หลอนเหมือนภาคแรกแล้วแต่จะมาทดแทนด้วยความที่แบบว่าโอ้โหมีการผจญภัย adventure ตามล่าผีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนแบบผมว่า บางคนอาจจะคาดหวังให้มันเป็นแบบคล้ายๆภาคแรกบางคนอาจจะคาดหวังให้มันหลอนกว่าภาคแรกหรือบางคนเนี่ยอาจจะจับแนวทางได้ว่าเฮ้ยภาคนี้ขอมันๆก็น่าจะถูกใจคนแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วแต่คนนะแต่ผมว่ามันเปิดตัวอย่างมาใครๆก็น่าจะรู้ว่าภาคนี้มันน่าจะออกมาทรงนี้ซึ่งถือว่า production เนี่ยตอบโจทย์นะทำดีทำถึงครับผมแต่ถามว่าน่ากลัวไหมมันก็ยังมีจังหวะเน้นระทึกตุ้งแช่ตื่นเต้นอยู่ไม่ได้เน้นแต่แอคชั่นเลยซะทีเดียวนะครับไอจังหวะหลอนระทึกขวัญความเป็นหนังผีเนี่ยก็มีใส่อยู่ในครึ่งหลัง แต่อาจจะไม่เท่าเดิมอันนี้กลิ่นอายของความดีงามในภาคแรกที่ผมชอบในเรื่องของความลึกลับอะไรอย่างเงี้ยเนื้อเรื่องเนื้อหาอาจจะลดลงไปบ้างนะครับ drop ลงไปบ้างถ้าข้อเสียของผมเนี่ยก็น่าจะเป็นนี่แหละผมว่าไอการที่คนอาจจะคาดหวังในเรื่องความหลอนความน่ากลัวภาคนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนักแล้วยิ่งเนื้อเรื่องเนื้อหาผมว่าภาคแรกที่รู้สึกดีกว่าชัดเจนเลยคือบทบางส่วนเนี่ยมันหยิบจับจากนิยายหรือว่าเรื่องเล่ามาทำได้ค่อนข้างละเอียดกว่าแล้วก็มีอะไรที่แบบเนื้อเยอะกว่าแต่พอมาในภาค2รู้สึกว่าภาค2เนี่ยจะเป็นบทภาพยนตร์ล้วนๆเลยไหมอาจจะมีเรื่องเล่านิดหน่อยหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ตามเรื่องเล่ามันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรเล่าอ่ะมันจะเน้นไปที่สถานการณ์ที่แบบว่าสถานการณ์หนึ่งยกขึ้นมาแล้วก็โชว์ซีนสยองขวัญโชว์ซีนแอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักซึ่งทำให้อาจแบบว่าพอดูๆไปอาจจะเบื่อๆได้อาจจะเหนื่อยๆเนอะผมรู้สึกว่าเฮ้ยแอคชั่นบางทีมันก็ดูแบบเยอะไปยืดไปนะบางจังหวะนี้อาจจะเป็นข้อเสียเล็กๆครับผมส่วนในเรื่องของตัวละครเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับอันนี้ต้องบอกเลยว่าน่าจับตาที่ณเดชน์คุกิมิยะอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนดูว่าการมารับบทลุงยักษ์อีกครั้งเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับโอ้โห อันนี้บอกเลยว่าแบกหนังนะผมว่านะธี่หยด 2เนี่ยด้วย character ด้วยอะไรต่างๆแล้วดูไปเนี่ยโอ้โหแม่งแบบมาติดแบบติด act ซะแล้วนะในภาคนี้คือแบบมั่นใจสุดขีดนะครับ character ก็เหมือนภาคแรกนั่นแหละแต่ผมว่าดูความมั่นของลุงยักษ์เนี่ยดูจะมีความแบบสุดติ่งกว่าภาคแรกอีกนะใครแบบดูแล้วลุงยักษ์กูเก๊กจังเลยอะไรอย่างเงี้ยภาคนี้ที่เข้มข้นคูณ2แล้วก็เท่ด้วยนะครับมีความแบบเป็น พระเอกแบบแท้ๆ character เหมือนพระเอกมังงะพวกอะไรอย่างนี้เลย <laughs> บางจังหวะพี่แกยิงผีปังปังบางจังหวะต่อยผีโอ้โคตรสะใจอันนี้เป็นอะไรที่สมการรอคอยครับผมชอบมากเลยนะไอฉากที่ราดน้ำมนต์แล้วก็แบบใส่ผ้าแล้วผ้ายันแล้วก็ชกผีก็ผีเจ็บตัวละครใหม่ๆบางตัวก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายแต่สำหรับผมที่รู้สึกโดดเด่นแบบสำหรับผมเนี่ย character แบบเชี่ยแบบชอบว่ะอันเนี้ยโผล่ขึ้นมาแบบโดดเด่นเลยคนนึงคือคนที่แสดงเป็นศักดิ์อะที่ไปร่วมเข้าไปใน ดงขโมดนะฮะไปไล่ผีปอบกับพระเอกแล้วก็จ่าประพันธ์อะคือโอ้ยนี่มันกวนส้นตีนดีจริงๆนะทำหน้าทำตาคือดูไปหมั่นไส้แล้วก็ดูความแบบ ทำอะไรที่แบบขัดหูขัดตาแบบคนดูอะเนาะ รู้ทั้งรู้ว่ามาเข้าป่าผีแต่มึงทำอะไรที่แบบหน้าตายซะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยนี่แม่งบทดีว่ะอะไรเงี้ยผมชอบมากเลยนะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะแบบดูไปแล้วหมั่นไส้ไอ้หมอนี่นะครับชอบนะครับจริงๆเรื่องนักแสดงเนี่ยพวกครอบครัวเก่าก็มีซีนให้เล่นเยอะนะซีนสยองขวัญโดยเฉพาะครึ่งหลังนะที่แบบว่ามาเล่นที่สถานที่โรงแรมนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแย้มยศยอดยี่ หรือว่าแม่บุญเย็นพ่อ เฮียฮั่งโอ้โหมากันเต็มนะฮะเหมือนเดิมนะครับมีฉากสยองขวัญได้เยอะมากๆแต่ผมว่าในภาคนี้ไม่เท่าภาคแรกนะนอกจากน้องเล็กสุดอะที่ดูจะมีบทที่แบบให้เล่นเยอะกว่าเขาหน่อยนะครับน้องยี่ใช่ปะมีบทที่แบบโดนผีไล่ล่าแล้วก็ไปแอบเอิบอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆแบบหนังผีเด็กที่แบบตามฮอลลีวูดเลยนะ อันนี้ใช้ได้เลยนะครับนึกถึงเนี่ย location เนี่ยเหมือนอารมณ์นึกถึงเหมือน The Shining เลยถ้าใครเคยดู The Shining หนังขึ้นหิ้งของฮอลลีวูดเนี่ย มุมกล้องเอยอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหผมว่าน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องนั้นเหมือนกันมีการแบบอะไรนะมีห้องห้องนึงใช่ไหมมีเลือดเทมาแล้วก็เลือดขึ้นคล้ายๆแบบเทเลือดในลิฟต์ของ The Shining อะไรอย่างนี้เหมือนกันเนาะไล่ล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบออกแนวอย่าง Evil Dead จริงๆนะ ผมว่าไอ้ช่วงครึ่งหลังของเรื่องราวเนี่ยโอ้โหโดยเฉพาะแม่โดนผีสิงนี่มัน Evil Dead ชัดๆเลยตาแดงแล้วก็ไล่ฆ่าแล้วมีถือขวานมีถืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วแบบอารมณ์แบบจิตๆนะฮะ <laughs> Evil Dead เมืองไทยของแท้ครับธี่หยด 2ครับผมก็สรุปเลยแล้วกันนะครับถ้าถามว่าชอบภาคไหนมากกว่ากันนะผมก็ตอบง่ายมากว่าอาจจะชอบภาคแรกมากกว่าด้วยเนื้อเรื่องเนื้อหาการนำเสนอตัวละครการนำเสนอเรื่องราวในจักรวาลดูมันมีอะไรให้เล่นแบบ ดูแล้วรู้สึกอินไปกับเรื่องราวในจักรวาลนี้ดีแต่ภาค2มาถามว่ายังดีไหมผมว่ามันมาดีอีกเวนึงซึ่งมาดีในแบบฉบับแอคชั่นเป็นหลักเนื้อหาอาจจะไม่ได้แน่นเท่าภาคแรกแล้วความสยองขวัญอาจจะลดลงแล้วแต่มันก็ให้ความบันเทิงในระดับหนึ่งครับดังนั้นผมอาจจะชอบภาคแรกมากกว่าคะแนนภาคนี้ผมให้ไปเลยแล้วกันนะ7 เต็ม 10ครับผมเยโดเยโดเยโดเพื่อนๆให้กี่คะแนนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับก็ดูเอาบันเทิงเนาะปิดเทอมเนี่ยมันก็มีฉากตลกด้วยนะอย่าคิดว่ามันจะเครียดหรือว่าน่ากลัวอย่างเดียวมีหยอดตลกให้คนเนี่ยที่ดูเยอะๆได้ฮากันบ้างนะครับผมทีนี้มาพูดถึง spoil เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับมีฉากไหนน่าคุยบ้างอะไรบ้างอย่างที่ผมบอกไปผมชอบตัวละครศักดิ์มากเลยนะขอพูดประเด็นแรกก่อนแล้วกันนะครับแต่ไอ้ศักดิ์นี่ตายไวไปหน่อยตอนหลังนี่คือแบบหัวขาดแบบงูที่เขายิงเลยนะโคตรสยองเลยมันเลยกลายเป็นหลังจากนั้นไม่มีตัวป่วนเลยแล้วก็จบเรื่องราวของป่า ดงขโมดเลย พูดถึงหยาดกันหน่อยในภาคนี้เห็นในตัวอย่างหยาดเหมือนจะได้เจอกับน้องเหมือนจะได้เจอกับผีมีคนคาดเดาว่าหยาดอาจจะเป็นร่างประทับคนใหม่ของผีหรือเปล่าโชคดีนะครับว่าในภาคนี้ไม่โดนนะเกือบไปหยาดเป็น PTSD นะ เหมือนอารมณ์ว่าเคยเจอเรื่องราวที่แบบในภาคแรกที่แบบรุนแรงแล้วก็แบบน่ากลัวมากๆนางเนี่ยก็คงจะหลอนบ่อยๆนะครับในภาคนี้นางก็เลยคิดจะหนีปัญหาหนีจากครอบครัวไปแต่งงานนะโดยตัวละครที่มาเสริมในภาคนี้ก็คือ อะไรนะมีนพีเดวิดใช่ป่ะที่มาแต่งงานกับหยาดส่วนต้นกำเนิดผีชุดดำเนี่ยในหนังเนี่ยถ้าดูจริงๆก็เหมือนจะไม่ได้เฉลยนะว่าผีชุดดำมันมายังไงนะแต่เหมือนจะมีต้นกำเนิดว่าครั้งแรกที่มันปรากฏตัวเนี่ยเหมือนจะไป ฉากเปิดตัวมาเราจะได้เห็นไอ้ผีชุดดำเนี่ยมันมาหาตาพวงอะนะที่กำลังรบอยู่ในสงครามที่ท่าหลวงหรืออะไรสักอย่างปี23อะไรสักอย่างผมก็จำไม่ได้มันเร็วมากนะครับคือแบบไอ้ผีตัวเนี้ยมันช่วยไม่ให้ตาพวงเนี่ยตายในสงครามมันเอาลิ้นให้กินแล้วก็ฝากพลังไว้กับตาพวงเนาะตอนหลังตาพวงเนี่ยไปกบดานที่ดงขโมดนะเพราะว่าโดนไล่จากชาวบ้าน ชาวบ้านกลัวอะไรอย่างเงี้ยมีของขลังตาพวงเนี่ยเป็นคนคอยหาคนหรือว่าเด็กเนี่ยให้ผีชุดดำเนี่ยกินนั่นแหละฮะเป็นข้อแลกเปลี่ยนในการมีชีวิตต่อไปอะไรอย่างเงี้ยผมว่าในมุมเนี้ยมันก็สนุกดีนะผมชอบครึ่งแรกมากเลยที่แบบว่าพระเอกเนี่ยต้องไปกับพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเข้าป่าแกะรอยเพื่อจะตามหาผีชุดดำที่มาฆ่าน้องสาวเขานี่แหละโดยเริ่มจากไปหาหมอผีจอมขมังเวทตาพวงอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นคนเลี้ยงไอ้ผีชุดดำคนนี้มาอะไรเงี้ยตอนหลังมาเฉลยอย่างงู้นอย่างนี้เนาะว่าตาพวงเนี่ยไม่ได้เลี้ยงผีชุดดำแต่เป็นผีชุดดำนี่แหละที่เลี้ยงตาพวงมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะสรุปว่าไอ้ผีชุดดำเนี่ยคือผีปอบนี่แหละครับสนุกดีนุ้ย มีเจอเสืออะไรอย่างงี้ด้วยนะ เจอเสือสมิงโคตรเลยนะแปลงร่างเป็นคนได้ด้วยเย็ดโดเสือผี เห็นเขาบอกว่าจะทำเป็นหนังภาคแยกจริงปะ เสือสมิงเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากเห็นเป็นเงาเงาเนาะแปลงเป็นคนอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวดีว่ะ แต่ว่ามันจะสนุกไหมนะถ้าเป็นหนังแล้วต้องรอดูแล้วกันตำนานเฮ้ยแต่ขอนอกเรื่องนิดนึงนะก่อนจะไปประเด็นอื่นนะ ผีชุดดำเนี่ย แม้ว่าจะ makeup ไปดูน่ากลัวแบบเป็นตัวสีดำอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยแต่ถ้ามองดีๆแล้วถ้าสมมติล้าง makeup ล้างอะไรเนี่ยผมว่าเขาน่าจะสวยแน่เลยว่ะ มีใครรู้บ้างไหมครับว่าเขาคือใครครับเนี่ยที่มาแสดงเป็นผีชุดดำอยากจะรู้มากทรงเอยดูหุ่นเอยดูอะไรแล้วเนี่ยดูโครงหน้าเนี่ยสวยแน่เลยอ่ะนักแสดงเนี่ย ประเด็นต่อมาขอคุยเรื่องจ่าประพันธ์รอดมาได้ยังไงอันนี้หลายๆคนสงสัยตั้งแต่ในตัวอย่างผมไม่รู้ว่าไอ้ final trailer มันเฉลยหรือยังนะแต่ในหนังบอกว่าผีในภาคแรกเนี่ยยิงไม่โดนจุดสำคัญนะครับทำให้จ่าประพันธ์รอดมาได้น่าจะแบบรักษา หลังจากโดนยิงอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะ แล้วก็รอดดวงแข็งมากๆส่วนผีชุดดำเนี่ยในเรื่องนี้ถามว่าฆ่าได้ไหมน่าจะฆ่าได้เนาะตอนจบน่าจะฆ่าได้เพราะว่าโดนตัดลิ้นทำให้พลังมันเนี่ยอ่อนแรงลงไปเหมือนเดิมอีกครั้งและทีนี้พระเอกก็ ใช้ตะกรุดนั่นแหละวิรุณกำบังเนี่ยตะบันแสกหน้าเอาไปปักที่หน้าแล้วก็ต่อยจนหน้าแหกตายแล้วก็ดูร่างมันสลายไปแล้วไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะฮะ end credit ไม่มีด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะจบเรื่องราวเลยหรือเปล่าแต่เห็นว่าเขาวางแผนอะไรไว้แล้วรอดูแล้วกันว่าจะมีเรื่องราวต่ออะไรยังไงครับแต่ดูแล้วตอนนี้นี่ พี่ยักษ์ของกูนี่งานน่าจะชุกอ่ะเขาน่าจะตามให้ไปล่าผีให้ไปปราบผีแน่นอนอาจจะเป็นพรานป่าคนใหม่เลยหรือเปล่านะครับพี่ยักษ์จริงๆก็จบสวยแล้วนะ คือแบบล้างแค้นให้น้องได้แล้วก็ปกป้องครอบครัวจากไอ้ผีชุดดำเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ mission complete แล้วล่ะ จะมีต่อยังไงกับตัวละครนี้หรือจะเป็นตัวละครใหม่ก็ติดตามแล้วกัน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันไม่ได้มีอะไรคุยมากนะครับใครอยากเสริมประเด็นอะไรชอบฉากไหนไม่ชอบฉากไหนก็ลองคุยเข้ามาดูนะครับไว้เจอกันใหม่กับหนังเรื่องหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ